การหา หรมและ ครนกรณีมีเศษนะครับ เรื่องนี้ไม่ยากเลยนะครับ ขอแค่เรารู้ทริคเล็กๆน้อยๆเราก็จะทำได้เลย มาดูว่าทำยังไงนะครับ ถ้าเราจะหา หรมนะครับ กรณีที่มีเศษเนี่ย ให้เรานะครับลบเศษออกก่อนนะครับจำไว้แล้วก็ค่อยหา หรม แต่ถ้าเป็นครนครับ เราต้องหาครนก่อน แล้วค่อยนำเศษมาบวกแค่นี้เลยจบไปดูตัวอย่างที่ 1เขาบอกว่าจำนวนที่มากที่สุดที่หาร 64 และ 58 แล้วเหลือเศษ2คือจำนวนใด เขาถามหาตัวนี้ครับจำนวนที่มากที่สุดนั่นหมายความว่าเขาถามหา หรม แต่ว่ามันเป็นกรณีที่ ต้องการให้มันเหลือเศษ ฉะนั้นบอกไว้นะครับ หรมต้องเอาลบเศษก่อนแล้วค่อยหา หรมถ้าเราลบก่อนเลยครับ จาก 46 นะครับ ตรงนี้ เราก็ลบ 2 ออกเลยครับ 58 แล้วก็ลบ 2 46 ลบ 2 จะได้ 44 นะครับ 58 ลบ 2 จะได้ 56 แล้วเราก็หา หรมต่อเลย โดยการหารสั้น หาตัวเลขที่มาหารทั้ง 2 ตัวนี้ลงตัวนะครับ ก็เอา 2 นะครับ มาหาร 44 จะได้ 22 2 หาร 56 ได้ 28 ต่อมา 2 หารลงตัวอีกครับ เอา 2 มาหาร จะได้ 2 หาร 22 ได้ 11 หาร 28 ได้ 14 นะครับ เรียบร้อยไม่มีตัวไหนแล้วที่หาร 2 ตัวนี้ลงตัวอีกนะครับ หรมนะครับ ของข้อนี้ให้เราเอาแค่ตรงนี้พอนะครับ เพราะฉะนั้น คำตอบของข้อนี้นะครับ หรม ก็คือ2คูณ2ซึ่งมีค่าเท่ากับ 4 ตอบข้อ 3 นะครับ จะเห็นว่า 4 เนี่ยเป็นตัวเลขที่มากที่สุดแล้วนะครับ ที่ไปหาร 46 และ 58 แล้วเหลือเศษ 2 เอาไปดูกรณีที่เป็นครนบ้าง ข้อ2เขาถามหาจำนวนนับที่น้อยที่สุดเมื่อนำ6 8 12 ไปหารแล้วเหลือเศษ 3 เนี่ยเท่ากันทั้ง 3จำนวนเนี่ยคือจำนวนใด ทีนี้ถามหาจำนวนนับที่น้อยที่สุด นั่นก็คือถามหาครน ครนที่เหลือเศษนะครับ การหาบอกไปแล้วก็คือหาครนก่อน แล้วค่อยบวกเศษ ฉะนั้นเราก็ต้องมาหาครนของ 6 8 12 ก่อนเลยอันดับแรกเอาหาครับ หาตัวเลขที่หาร 3 ตัวนี้ลงตัว ก็จะมี 2 นะครับ หารลงตัว 2 หาร 6 ได้ 3 2 หาร 8 ได้ 4 2 หาร 12 ได้ 6 ต่อมาหาตัวเลขมาหารอีกนะครับ นั่นก็คือ 2 2 หาร 3 ไม่ได้ดึงลงมาเลยครับ 2 หาร 4 ได้ 2 2 หาร 6 ได้ 3 หาตัวเลขมาหารอีกนะครับ จะเห็นว่า 3 ก็หารได้อีก จะได้ 3 หาร 3 ได้ 1 3 หาร 2 ไม่ได้ดึงลงมา 3 หาร 3 ก็ได้ 1 นะครับ เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้น ครนนะครับ ให้เราเอาหมดนี่เลย มาคูณกัน ครนของเรา จะมีค่าเท่ากับ2คูณ2คูณ2แล้วก็คูณ3ซึ่งมีค่าเท่ากับ24แต่อย่าลืมนะครับเขาไม่ได้ถามหาครนอย่างเดียวแต่มันเป็นการถามหาที่เหลือเศษนะครับ ฉะนั้นครนนะครับคำตอบข้อนี้ให้เรานำครนนะครับมาบวกกับเศษ ซึ่งก็คือ3จะได้24บวก3ได้27เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ27นะครับตอบข้อ1นี่เลย หรมต้องลบเศษออกก่อนแล้วค่อยหาหรมนะครับแต่ถ้าเป็นครนให้หาครนก่อนแล้วค่อยนำเศษมาบวก ขอแค่เรารู้2สิ่งนี้เราก็จะทำโจทย์หรมครนกรณีที่มีเศษได้อย่างสบายนะครับ